สวัสดีเกษตรกร ภาคอีสานทุกผู้สุคนด้วยจ้า หลังจากที่เอ่อ หลังจากที่ ฤดูเก็บเกี่ยว ผ่านไปเนาะพี่น้องข้าวนาปี เอ่อแววเห็นในคลิป ที่เอ่อหลายๆคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาข้าวตอสอง แต่กรณีของเพิ่นนั่นก็คือ เอ่อ นาเพิ่น ดินน้ำอาจสิอุดมสมบูรณ์เนาะ แต่ที่นี่แววกะ ของแววนี่เป็นนาดินทรายแต่แววก็อยากทดลองคือกัน ว่าการเอาตอสองนี่มันสิเป็นแบบใดนะคะ ปีนี้ผิดคาดน้อยนึงได้จ้ะพี่น้อง ปีที่แล้วนั่นถุงปากอ้า แววเฮ็ดนาเจ็ดไร่นี่ แววได้สิบหกถุง มาแบ่งออกแล้วก็ได้ยี่สิบถุงเนาะแบ่งออกเพราะมัดปากถุงได้ แต่ปีนี้ <laughs> ปากอ้าได้แค่ ปากอ้าได้แค่สิบถุงขาดไปหกถุงก็ขาดทุนเพราะว่ามันแล้ง ฝนมันทิ้งช่วงแล้วฝนมันมาหลาเข้ากับ หวงน้อยจ้ะ หวงน้อยลงแต่ว่าก็รู้สึกว่าบ่ได้ขาดแต่เจ้าของ อัน เพื่อนร่วมหมู่บ้านหลายๆคนเพิ่นก็ขาดคือกัน สรุปแล้วก็คือ ฝนมันมาหลามาหน่อยแล้วก็มามา ช้าก็เลยเฮ็ดให้เม็ดข้าว บ่ได้บ่เต็มที่ว่าซั่นเถอะไป ที่นี่เอ่อ พอดี เอ่อไร่หนึ่งที่อยู่ตรงโน้นที่แววเคยพามาเบิ่งอยู่ในคลิปนั่นนะคะ ว่าที่แววสิเลี้ยงปลาน่ะ แววก็เลยมาคิดได้ว่าเออถ้าเฮากระเทินเฮาสิเลี้ยงปลาอยู่แล้วเฮาลองมาเฮ็ดข้าวตอสองเพื่อเพิ่นลองเบิ่ง พิสูจน์เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง นี่จ้ะ แววก็เลยมาตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วแววก็เริ่มเอาน้ำลงแววสิเฮ็ดสามไร่ นะคะคือไร่นี่ไร่หนึ่งไร่นี่แล้วก็ไร่เทิงพุ่นที่ว่าเลี้ยงปลาพุ่นนะคะ ปัญหาของไร่นี่ของแววที่แววเจอก็คือว่า น้ำที่สูบใส่นี่มันขังสูงเกินไปจ้ะพี่น้อง บางจุดท่วมท่วมท่วมต่อเข่าประมาณเข่าเลย สูงขนาดนั้นก็เลยบ่รู้ว่ามันสิได้บ่ แต่ ก็สิเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าแววเฮ็ดแล้วมันได้ผลถ้าถ้าเฮ็ดเข้า สองไร่นี่นะคะสองไร่สองไร่ที่อยู่ทั้งนี้เนาะนี่ ถ้ามันได้ผล ปีหน้าไร่นี่แววสิดำเอาสูบน้ำใส่เพราะว่าน้ำมันลึกน้ำมันสูงแววก็สิเน้นแบบว่าตกกล้าใส่อัน เพาะพันธุ์กล้าใส่อันใส่เบ้าน่ะ แล้วก็เอามาดำเอานะคะปีนี้ข้าวก็กำลังเกิดแต่พี่น้องเห็นตอนนี้ตอนนี้ในกล้องอาจจะยังไม่ทันเห็นแต่ว่าด้วยสายตาที่แววเราเบิ่งนี่ ต้นข้าวกำลังเกิดนะคะแววตัดไปเมื่อวันที่ยี่สิบหก แววตัดไปเมื่อวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบหกแววมาปล่อยน้ำ มื้อนี้แววมา เอ้ย แววตัดไปวันที่หกแหมวันที่หก วันที่หกเดือนธันวาวันที่เจ็ดแววมาใส่น้ำมื้อนี้วันที่เก้า มื้อนี้วันที่เก้าแววมาใส่ปุ๋ย แววเพิ่งลงปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยที่แววใส่ก็คือปุ๋ยยูเรียหนึ่งกิโลแล้วก็ปุ๋ยเอ่อ เอ่อสิบห้าห้ายี่สิบทีอี อีกหนึ่งกิโลอัตราส่วนเท่ากัน ทดลองเบิ่งจาก เอ่อในคลิปเพิ่นแนะนำนั่นเพิ่นบอกว่าให้ใส่ปุ๋ยยูเรียในการเร่งเติบโตเพราะว่า เอ่อเฮาเอาเฮาเอาข้าวตอสองนี่ต้นข้าวมันแก่แล้วนะเฮาต้องเร่งให้มันใหญ่ว่าซั่นเถอะไป นี่จ้ะ เริ่มสูบน้ำลงสูบน้ำลงนี่เพื่อสิได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง สูบน้ำลงนี่เพื่อแววสิได้ใส่ปุ๋ย ทดลองเฮ็ดสามไร่น้อยๆนี่เบิ่งก่อนจ้ะนี่เพราะว่าเป็นการทดลองครั้งแรก น้ำอาจสิพอหรือบ่พอจังใดหรือว่าเฮ็ดออกมาแล้วข้าวอาจสิได้ผลหรือบ่ได้ผลจังใดเนาะ จังอ้ายพี่ในหมู่บ้านหรือว่าจังพี่เขยจังหยังเพิ่นก็บอกว่าเอ๊ะไทบ้านเฮาเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่นะ เออเพิ่นเว้าเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะเมื่อเมื่อสมัยเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นว่าเห็นไทบ้านเฮาเฮ็ดอยู่ แต่ว่า ข้าวมันเม็ดบ่เต็มว่าซั่นว่า เออข้าวมันเฮ็ดบ่เต็มเดี๋ยวก็เลยสอบถามเพิ่นเบิ่งว่าอันวิธีของเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นก็บ่รู้แน่ชัดแต่ว่าที่แน่ๆก็คือหลังจากที่เพิ่นเกี่ยวข้าวออก เพิ่นเอาลูกข้าวเนี่ยค่ะลูกข้าวแบบเพิ่นเอาไว้เลย เห็นบ่ลูกข้าวที่มันหลายๆนี่ ที่มันเป็นฮวงแก่บ่แก่มีห้าลังห้าลังอันก็เริ่มมีอันอัน มีเม็ดข้าวขึ้นมาแล้วจังซี่เนี่ยเพิ่นเอาเพิ่นเอาข้าวแบบนี้ไว้เลย แต่ว่าในทฤษฎีใหม่ที่ที่ในคลิป YouTube เพิ่นบอกนะนะหลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้ว เฮาควรจะ ตัดตอข้าวออก เว้าง่ายๆก็คือว่าข้าวที่มันมันอยู่ ตอนนี้เฮาบ่เอาว่าซั่นเถอะไปเฮาสิตัดออกแล้วให้มันเกิดขึ้นมาใหม่มันจังได้สิได้เป็นฮวงพร้อมกันว่าซั่นเพิ่นว่านี่ในความแตกต่างระหว่างเอ่อเอ่อ คนในหมู่บ้านแววเพิ่นเฮ็ด บอกเล่ากันมาว่าเพิ่นเฮ็ดแล้ว อันมันฮวงลีบเพราะว่าเพิ่น ในความคิดของแววก็คือเพิ่นอาจสิบ่ได้ตัดตัดตอข้าวออกตัดข้าวที่มันมานออกก็ได้เนาะ ปีนี้แววก็เลยมาลองทดลองเฮ็ดเบิ่ง แต่ว่าอ้ายพี่เพิ่นก็บอกว่ามันสิไล่นกไหวบ่ว่าซั่นว่า อืมมันก็บ่แม่นสาระสำคัญดอกประเด็นของแววอะประเด็นของแววก็คือว่า แววอยากทดลองเบิ่งว่า ตอข้าวที่ลูกข้าวที่มันเกิดมาใหม่นี่หลังจากที่เฮาใส่เครื่องตัดหญ้าตัดไปลูกข้าวที่มันเกิดมาใหม่หนึ่งมันสิงามบ่สองมันสิเป็นอันข้าวฮวงใหญ่บ่นะคะแล้วก็ มันสิเม็ดเต็มบ่ ถ้าถ้าพวกนี้เฮาเห็นเม็ดเต็มฮวงใหญ่คือจังที่ที่ที่แววคิดไว้นี่ นะคะบ่แน่ไทบ้านอาจสิปีต่อไปเพิ่นอาจสิเฮ็ดคือกัน ปีนี้คันแววเฮ็ดผู้เดียวอยู่กลางป่าตรงนี้ก็ถือว่าคันถ้ามันห่วงใยแล้วก็ได้ประสบผลสำเร็จคือแววว่าก็มันสิเป็นอาหารนกก็สร้างหัวมันนะพี่น้องเนาะลองเบิ่งนำกันเด้อ นี่ตอนนี้เฮ็ดซ้ำนี่ก่อน ให้พวกพูนยังบ่ทันได้เฮ็ดก็ยังบ่ทันได้กล้าเฮ็ดเพราะว่าคันถ้าเฮาเฮ็ด มันก็ต้อง ยังยังเฮายังบ่รู้ว่ามันได้ผลหรือบ่ได้ผลบ่อยากเปลืองค่าน้ำมันสูบน้ำนะเว้าง่ายๆเนาะนี่ พวกนี้มีแต่ลูกเขาทั้งนั้นนะนี่เขาเขาที่เขาเกี่ยวออกแล้วมันขึ้นเต็มเลยจ้ะพี่น้องเป็นตาสะอ่อนอยู่ อ่ะมาบอกเราเก้าสิบแค่ซ้ำนี่ละจ้ะมื้อนี้เป็นมื้อที่ <coughs> สามของการตัดแล้วก็เป็นมื้อแรกของการใส่ปุ๋ยเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะว่าที่เขาบ่เห็นต้นข้าวน้อยๆจังซี่เขาเห็นเป็นแปลนจังซี่อีกหนึ่งอาทิตย์ความแตกต่างมันสิเป็นจังได พี่น้องคอยเบิ่งการอัปเดตนะเพื่อเป็นแนวทางนะคะว่าเออมันเฮ็ดแล้วมันได้ผลหรือบ่ได้ผลเป็นตาเป็นตาเฮ็ดเดินตามหรือว่าบ่เป็นตาเดินตาม โอเคจ้าคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ละจ้ะน้อยๆสั้นๆสวัสดีจ้า